สวัสดีค่ะมารับชมทันข่าวเวลา สิบนาฬิกากับพนิดาเขื่อนจินดาค่ะประชาชนทุกหมู่เหล่าเดินทางไปถวายสักการะเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณติดตามกับคุณเขมิกากุลไทยค่ะคุณเขมิกาคะ
ขอบคุณค่ะคุณพนิดาตอนนี้ดิฉันอยู่ที่บริเวณท้องสนามหลวงนะคะเช้าวันนี้มีประชาชนจำนวนมากเดินทางเข้ามายังพระบรมมหาราชวังเพื่อเข้ามาถวายสักการะเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงพร้อมลงนามแสดงความอาลัยด้วยน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ที่พระองค์ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการเพื่อให้ประสบนิกรชาวไทยมีชีวิตที่ดีขึ้นอย่างยั่งยืน ซึ่งในส่วนของการอำนวยความสะดวกและการให้บริการประชาชนในวันนี้ก็ยังคงมีเจ้าหน้าที่ให้บริการกันอย่างต่อเนื่องทั้งห้องสุขาหน่วยปฐมพยาบาลอาหารและเครื่องดื่มจากหน่วยงานภาครัฐและเอกชนที่มีจิตอาสามาร่วมทำความดีด้วยหัวใจเพื่อน้อมถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในด้านการจราจรและการดูแลรักษาความปลอดภัยทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจและทหารได้วางกำลังโดยรอบบริเวณพื้นที่เพื่อรักษาความปลอดภัยและอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่เดินทางเข้ามาถวายสักการะสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและภาพการประดิษฐานพระบรมศพบนพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทแก่ประชาชนที่เดินทางมาลงนามถวายความอาลัยที่ศาลาสาไทยสมาคมในพระบรมมหาราชวังและขอประชาสัมพันธ์เรื่องการแต่งกายนะคะสำหรับประชาชนที่จะเข้าไปยังพระบรมมหาราชวังนะคะขอความร่วมมือแต่งกายด้วยชุดสุภาพโทนสีดำงดเสื้อยืดกางเกงยีนกางเกงขาสั้นและรองเท้าแตะขอความร่วมมือเป็นรองเท้าหุ้มส้นสีสุภาพทั้งชายและหญิงสำหรับผู้หญิงขอความร่วมมือสวมใส่กระโปรงความยาวคลุมเข่างดใส่กางเกงนะคะ ทั้งนี้ทางสำนักพระราชวังได้เปิดให้ประชาชนเข้าถวายสักการะเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทุกวันตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึงเวลา สิบหกนาฬิกา ไปจนถึงวันที่ แปด พฤศจิกายนนี้นะคะ และทั้งหมดนี้คือบรรยากาศจากท้องสนามหลวง ช่วงนี้กลับไปทางสถานีค่ะ
ขอขอบคุณคุณเขมิกาค่ะ มาต่อกันที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ จัดพิธีบำเพ็ญกุศล สวดพระพุทธมนต์ถวายพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง นายวีรพงษ์ฤทธิ์รอด รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ เป็นประธานประกอบพิธีบำเพ็ญกุศล สวดพระพุทธมนต์ อุทิศถวายพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่วัดพระธาตุศรีจอมทองวรวิหาร อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ เพื่อแสดงความจงรักภักดี และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ทั้งนี้สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ได้กำหนดให้วัดทั่วประเทศจัดพิธีสวดมนต์ เจริญจิตภาวนา และฟังธรรมทุกวันเป็นเวลา สามสิบ วัน เพื่อร่วมบำเพ็ญกุศลถวายพระราชกุศล และเป็นการแสดงความกตัญญูกตเวที และความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์จังหวัดเชียงใหม่จึงได้ร่วมจัดกิจกรรมพร้อมกันในวัดสำคัญทั่วทุกอำเภอ รวม ยี่สิบห้า อำเภออย่างต่อเนื่อง เพื่อร่วมแสดงความศรัทธาและความสามัคคีของชาวพุทธ ในการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อประเทศชาติและพสกนิกรชาวไทยอย่างหาที่สุดมิได้
ซอสปรุงรสฝาเขียวตราภูเขาทอง ซอสปรุงรสฝาเขียว เข้มข้นเข้าเนื้อ เพราะทุกจานมีเรื่องราว
อื้อหือ ดึงจนเป็นเส้น บะหมี่ที่มีคุณภาพ เส้นต้องเหนียว นุ่ม อร่อย ฟิน บะหมี่นายห้างเพ้งความอร่อยในตำนาน
รู้ไหมคะ อาหารธรรมดาธรรมดา ใส่อะไรถึงจะอร่อย ไม่ว่าจะผัด จิ้ม เหยาะ ซอสปรุงรสอาหารลุงหนวดฝาส้มตราภูเขาทอง ขวดนี้ขวดเดียวก็เอาอยู่ค่ะ หอมอร่อยทุกเมนู
ลูกชิ้นที่ดีมีคุณภาพ เนื้อต้องไม่แข็งไป ไม่นิ่มไป กินแล้วอร่อยติดใจ โอ้โห สั่งพิเศษลูกชิ้น คิดถึงลูกชิ้น คิดถึงนายห้างเพ็ง
สนับสนุนโดย ซอสปรุงรสอาหารลุงหนวดฝาส้ม ตราภูเขาทอง คิดถึงลูกชิ้น คิดถึงนายห้างเพ้ง น้ำปลาร้าปรุงสุกตราภูเขาทอง แซ่บนัวเข้มข้นรสปลาร้าไทย
คุณผู้ชมคะรับชมเที่ยงวันทันข่าวเวลา สิบสองนาฬิกา และกลับมารับชมทันข่าวได้อีกครั้งในเวลา สิบสี่นาฬิกา ในช่วงนี้สวัสดีค่ะ